นั่นมันอะไรกลมๆ ตั้งอยู่ตรงนั้นน่ะ สีสันแสบตาเชียว ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแฮะ ของเล่นใหม่ของเจ้าพวกมนุษย์หรือเปล่าเนี่ย กลิ่นก็พลาสติกพลาสติกฮะ ไม่น่าจะกินได้ แล้วไอ้รูรูนี่มันมีไว้ทำอะไรเนี่ย หรือว่าเป็นบ้านของมด ขอลองชิมหน่อยละกัน เผื่อจะอร่อย แพลบ รสชาติจืดสนิท แถมยังแข็งโป๊ก ไม่ผ่านนะบอกเลย ไม่เหมือนหญ้าอ่อนๆของโปรดเลย กินก็ไม่อร่อย แล้วมันเอาไว้ทำอะไรกันแน่นะ เจ้าก้อนกลมๆสีรุ้งนี่ หรือว่ามันเป็นไข่ยักษ์ของนกยูงสายรุ้ง เป็นไปได้ ลองเขี่ยเขี่ยดูสิอ่ะ มันกลิ้งได้ด้วย เฮ้ยเฮ้ยกลิ้งใหญ่เลย ว้าว สุดยอดไปเลย กลิ้งกลิ้งกลิ้ง สนุกจัง นี่มันต้องเป็นของเล่นสุดไฮเทคแน่ ๆ เลย เอาล่ะ จากการรีวิวของนักวิทยาศาสตร์ควายแคระผู้เชี่ยวชาญด้านวัตถุปริศนา ผมขอสรุปว่า เจ้าสิ่งนี้คือ ลูกบอลกลิ้งได้มหัศจรรย์สถานทุ่ง เหมาะสำหรับ เอาไว้ดุนเล่นแก้เบื่อ เอาไว้ฝึกการทรงตัวเวลาเข็น และที่สำคัญที่สุด เอาไว้ตั้งโชว์เพิ่มความคูลกับทุ่งหญ้าของเรายังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะครับ กับการรีวิวสุดยอดนวัตกรรมชิ้นนี้ ใครเห็นด้วยกับผลการวิจัยของผม ยกกีบขึ้น เอ้ย ยกมือขึ้นสำหรับวันนี้นักรีวิวควายแคระขอตัวไปกลิ้งเล่นกับเจ้าลูกบอลมหัศจรรย์ต่อนะ ใครอยากลองเล่นต่อคิวเลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่าแง่แง่ แล้วพบกับการรีวิวสุดป่วนของน้องควายขายขำได้ใหม่ใน EP หน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องขายขำไว้ด้วยล่ะ สวัสดีครับ